บทที่สามสิบสอง ผมก็บอกไม่ถูก อามินมีสีหน้าขรึมลง มันเป็นความรู้สึกที่รบกวนผมอยู่คนเดียวก็ว่าได้ ช่างเหอะ นาซารีนมาแล้ว เราจะกลับไปกินกลางวันที่ร้านอาหารใกล้ๆนี่ก่อน แล้วค่อยไปดูหุบเขาแห่งความตายของพระราชินี นักท่องเที่ยวคงจะเพลีย เดินกันไม่หยุดตั้งแต่เช้า เอมิลามองไม่เห็นแม้แต่เงาของซากี้ อาบุบ ในกลุ่มนักท่องเที่ยวรอบเช้าวันนั้น อีกทั้งคำปรารภของอามินก็ชวนให้คิด ท่าทางของเขาเมื่อวานนี้ที่วิหารกานักและลุกซออาจจะเป็นบันไดที่เขาทอดขึ้นเพื่อตีจากอีซิปเท่านั้นเองทำให้หล่อนโกรธจนแล่นกลับไคโรเพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากข้อผูกพันต่างๆที่มีมาเกือบสามปี หล่อนทอดสายตาไปยังอามินและคนรักคนที่มีความสุขในยามนี้ไม่ใช่ใครอื่น หากเป็นชายหญิงคู่ที่กำลังเดินเคียงกันอยู่ที่ริมคลองเอลฟาริยา แต่อามินก็เป็นคนดีที่พระผู้เป็นเจ้าสมควรให้เขามีความสุขไม่ใช่หรือ หล่อนล่ะ อย่างชาครีอีกคนเป็นไปได้หรือไม่ที่คำกล่าวของลุงรอฮีมคำแช่งด่ามากกว่าจะเป็นจริงคำแช่งที่ว่า ลูกของแกทั้งสองคนจะต้องทนทุกข์ทรมานชั่วชีวิตเพราะความไม่ดีของแม่มัน เหตุการณ์ต่างๆเท่าที่ผ่านมาเอมิลาไม่เชื่อว่านั่นเป็นการเริ่มต้นของความทุกข์ทรมาน หล่อนไม่เชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมและเมตตากรุณาจะทอดทิ้งหล่อนและชาครีผู้บำเพ็ญตนเป็นมุสลิมที่ดี แม้แม่ที่รักก็เช่นกันในสายตาของลุงรอฮีมต่างหากที่ทุกอย่างเป็นความชั่วหากในสายพระเนตรของพระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ องค์เดียวในโลกพระองค์ย่อมเข้าพระทัยดี อัลลาฮูอักบาเอมิลาคร่ำครวญประโยคสุดท้ายอยู่แต่ในใจ ได้โปรดเถิดพระเจ้าข้าได้โปรดนำทางชาครีและข้าพเจ้าได้โปรดเปิดโฉมหน้าศัตรูสำคัญที่หวังปองร้ายหมายชีวิตพี่ชายสุดที่รักของข้าพเจ้าเท่าที่พระองค์ทรงพระเมตตาให้ข้าพเจ้ารู้ทันเลข และเหลี่ยมของเจ้าชายฮัสซานั้นเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นแล้วแต่เมื่อใดเล่าที่เรื่องทั้งหลายจะคลี่คลายให้ศัตรูดาวดิ้นแพ้ภัยให้ชาครีมีความสุขอยู่อย่างเป็นปกติมนุษย์ธรรมดาสักที อามิล ฟาเดล เดินอยู่ข้างๆหล่อน นาซารีนสาวน้อยอยู่ทางขวามือ ไม่มีซากี้คอยตามติดเช่นเมื่อก่อน เดียเอลบาฮารี หรือที่เก็บพระศพอีกทั้งพระวิหารของพระนางฮัตเซปสุดอยู่ตรงหน้าภูเขาหินสีทราย อีกหน้าผาสูงตระหง่านเป็นฉากหลัง เอมิลามองภาพนั้นอย่างทึ่ง ถนนที่ลาดขึ้นสู่ระเบียงวิหารอันประกอบด้วยเสาหินนับไม่ถ้วน ใช้ให้ความรู้สึกที่ลึกลับน่าเกรงขามอย่างระคนกัน วิหารนั้นถูกยกขึ้นเป็นสามระดับด้วยกัน อามินหันมาบอกว่า วิหารเหล่านี้พระนางทรงสร้างถวายแก่เทพอามุน แต่เทพเฮเธอร์และอนูบิสก็ได้รับการบูชาที่นี่เหมือนกัน เมื่อก่อนมีแถวสฟิงซ์เรียงรายสองข้างถนนที่ลาดขึ้นสูงยังไงล่ะคุณ สุดถนนทางซ้ายมือมีห้องโถง กำแพงในห้องเรียงรายด้วยภาพการเดินทางหลังความตายทั้งสิ้น ส่วนขวามือเป็นห้องโถงที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการประสูติของพระนาง วิหารอนูบิสและเฮเซอร์อยู่โน่น คุณหมายความว่าพระศพของพระราชินีทุกพระองค์เก็บไว้ที่นี่หรือคะ เอมิลาหันมาถาม ฮะ พระเจ้ารามซิสที่หนึ่งทรงเริ่มสร้างที่เก็บพระศพราชินี บางคนก็ว่าพระศพถูกเก็บเคียงคู่กันอยู่ในหุบเขาพระราชา แต่ไม่มีใครยืนยันแน่นอน ที่เก็บพระศพบริเวณนี้ไม่งดงามเท่าที่คุณเห็นเมื่อเช้า ดูเหมือนถ้ำคูหาหินธรรมดามากกว่า มาทางนี้เถอะ ผมมีบัตรอนุญาตพิเศษสำหรับเข้าชมที่เก็บพระศพของพระนางเนเฟอร์ทารี มเหสีคนโปรดของพระเจ้ารามซิสที่สอง พระราชินีที่ทรงพระสิริโฉมงดงามที่สุดบนแผ่นดินฟาโรห์ เอมิลาเดินตามไปเงียบๆ ที่เก็บพระศพนั้นประกอบด้วยห้องโถงบริเวณทางเข้า ซึ่งนำไปสู่ห้องเล็กๆทางขวามือ และบันไดระเบียงที่ยาวทอดต่อไปยังห้องในสุด ซึ่งใช้เป็นที่เก็บมัมมี่ของพระนางเนเฟอร์ทารี สีต่างๆที่ใช้วาดภาพบนกำแพงมีชีวิตชีวาอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเอมิลาพิจารณาภาพของพระนางผู้ทรงพระสิริโฉมสง่างาม อ่อนหวาน และเต็มไปด้วยอารมณ์ละเมียดละไม ภาพที่ทรงปรากฏพระองค์ต่อหน้าเทพทั้งหลาย กำแพงด้านซ้ายมือของหล่อนยังมีภาพอื่นๆที่อามินอธิบายให้ฟังว่า กา วิญญาณของนางกำลังบูชาพระสุริยเทพระหว่างรูปสิงห์คู่เป็นสัญลักษณ์แห่งอดีตและอนาคตที่จะมาถึงขวามือนั่นคุณเห็นไหมเอมิลาเทพไนท์และเซลเกตกำลังต้อนรับราชินีมัต เทพแห่งความจริงประจำตรงทวารซ้ายขวา ภาพนั้นล่ะคะ นาสรีนกระซิบถาม พระนางกำลังบูชายันด้วยวัวศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดแก่เทพบนท้องฟ้าทรงถวายสังเวยแก่เทพโอไซริสทางซ้ายมือและอามุนทางขวามือตามมาทางนี้สิตามกำแพงระเบียงใกล้บันไดนั่นพระนางเนเฟอร์ทารีกำลังถวายสังเวยแก่เทพอิซิสและเฮเซอร์ที่มีเทพต่างๆห้อมล้อมปกป้องพระนาง อาเมนคะ ภาพตรงนั้นดูเหมือนพระนางจะผ่านไปสู่โลกใหม่ด้วยสูตรลึกลับจากหนังสือบันทึกแห่งความตายที่เก็บพระศพเท่าที่ผ่านมาฉันเห็นเทพเจ้าสำหรับรักษาและปกป้องความชั่วยืนรักษามัมมี่ทุกแห่ง เอมิลาพึมพำ แม้ภาพเหล่านั้นจะไม่ชัดเจนก็ตาม ท่าทางจะบอกให้คนที่คิดร้ายทั้งหลายได้กลัว อามินพยกศีผงกศีรษะรับ คุณอ่านภาพได้ถูกต้องมาทางนี้ดีกว่า พระเจ้ารามซิสที่สามทรงเก็บพระศพของราชโอรสอามอนฮีคอปเซฟที่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่เก้าปีดูดูภาพบนฝาผนัง คุณจะรู้ว่าเจ้าชายองค์น้อยทรงถือขนนกแห่งความจริงตามเสด็จพระราชบิดา ภาพทางนี้บอกอะไรคะ เอมิลาแลตามภาพฟาโรห์บนกำแพง ฟาโรห์รามซีสที่สามถวายสักการะก่อนจะทรงแนะนำพระโอรสแก่เทพทั้งหลายยังไงล่ะคุณแล้วถึงจูงพระหัตถ์ไปมอบให้กับเทพอีซิสระหว่างระเบียงยาวทางด้านนี้เป็นบันทึกแห่งความตายที่ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ มัมมี่ของเจ้าชายที่ตายล่ะคะ เราไม่พบมัมมี่ที่นั่นแต่พบทารกในครรภ์อายุหกเดือนคาดกันว่าพระมารดาอาจจะทรงเศร้าโศกเสียพระทัยจนแท้งเนื่องจากสูญเสียพระโอรสก็เป็นได้นี่ไงคุณ เรารักษาไว้ในครอบแก้ว พ้นที่เก็บพระศพเหล่านั้นออกมาแล้วเอมิลาถอนใจยาว อามินหัวเราะหันมามองแล้วพลางเอ่ยขึ้นว่า ท่าทางคุณเพลียใจกับพระศพพวกนั้นซะก็ไม่รู้ นี่จะเดินกันไหวไหมฮะ ยังมีที่เก็บศพของพวกข้าราชสำนักและข้าราชบริพารอีกตั้งสามร้อยกว่าศพ ที่ฝังศพของฟาโรห์กับราชสำนักต่างกันยังไงนะคะอามิน เอมิลาถามขึ้น ท่าทางคุณจะสนใจมากขึ้นแล้วละ ผู้พูดยังยิ้มพราย ต่างกันนิดเดียวแหละ นี่ที่เก็บพระศพของฟาโรห์นั้น ที่ทำศพและที่ฝังอยู่แยกกัน ส่วนข้าราชบริพารห้องทำศพและที่ฝังศพอยู่ในบริเวณเดียวกัน ในคูหาที่เก็บมัมมี่ที่ฟาโรห์นั่นคุณจะเห็นแต่ภาพวาดเกี่ยวกับชีวิตใหม่ที่พระองค์จะจุติอีกครั้ง คำทำนายทายทักนั้นล้วนแต่เรื่องราวที่เกี่ยวด้วยเทพเจ้า แต่ในห้องเก็บศพของเราข้าราชบริพารซึ่งเป็นคนธรรมดานั้นจะต่างกัน อามินพาเดินกลับออกมาตามถนน ซึ่งตัดวกวนไปในระหว่างช่องเขา เอมิลามองระยะทางที่หล่อนเดินผ่านมา อากาศร้อนและแห้งผาก ลมที่พัดพาฝุ่นละอองทรายมาเป็นพักๆ ไม่น่าเชื่อว่าหล่อนจะเดินได้ไกลถึงเพียงนั้น ที่เก็บศพบรรดาข้าราชบริพารตรงหน้าหล่อนเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ อามินชี้ให้ดูภาพวาดบนฝาผนัง คุณเห็นไหมเอมิลา ภาพวาดเหล่านี้ถ่ายทอดความทรงจำของผู้ตาย ตลอดระยะเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ คนตายจะเลือกภาพที่เขาพอใจที่สุด อย่างภาพนี้ ฤดูเกี่ยวเก็บที่อุดมสมบูรณ์ งานฉลองการล่าสัตว์ที่ได้ผลไม้ ทำให้เรารู้วิถีชีวิตความเป็นคนธรรมดาในยุคฟาโรห์แห่งนครซีบิสอันรุ่งโรจน์ว่าดำเนินไปในรูปใด เอมิลาแลตาม หล่อนมองเห็นภาพวาดผู้ตายกับภรรยากำลังรับช่อดอกไม้จากบุตร นางทาสที่รับใช้เล่นพิณโบราณเป็นฉากหลัง นางระบำเปลือยอกที่ร่ายรำเข้ากับเสียงเพลง นักดนตรีตาบอดดีดพิณ มีแขกผู้ฟังรายล้อม ส่วนมากเป็นสตรีในท่าชุมนุมซุบซิบนินทามากกว่าจะสนใจนางระบำข้างหน้า กระทั่งแมวตัวโปรดใต้เก้าอี้ของผู้ตายที่ขโมยอาหารจากโต๊ะ ภาพเหล่านั้นบอกเล่าชีวิตความเป็นอยู่ ดังที่อามินกล่าว หล่อนยังเห็นภาพผู้ตายและภรรยา ซึ่งนั่งต่ำกว่ากำลังรับดอกไม้และอาหารจากสาวใช้ ภาพคนงานในบ้านทำเตียง ซักล้าง ปัดกวาด และดูแลบุตรของนาย บนกำแพงเดียวกัน เอมิลาเห็นนกถูกจับเป็นฝูงใหญ่ ภาพทาสรับใช้ ถอนขนเป็ด ขนไก่ คนงานเด็ดองุ่นและทำเหล้า ภาพเหล่านั้นมีชีวิตชีวาอย่างที่เอมิลาไม่เคยเห็นมาก่อน ดูนี่สิคะ หล่อนบอกอามิน ภรรยาคนตายประคับประคองนกที่ถูกยิงออกมาอย่างนั้นแล้วลูกสาวตัวเล็กก็ฉุดขาพ่อให้หล่นลงไปในบึงช่างวาดซะจริงๆ คนตายน่ะชื่อนัก อามินบอกยังมีที่เก็บศพของวิเซียจิตรกรประจำราชสำนักผู้จัดการเกี่ยวกับการสกัดหินในงานต่างๆดูเหมือนที่เก็บศพรายหลังนี่จะไม่เหลืออะไรนักหรอกคุณเฟลลาฮีนบางครอบครัวเข้าไปยึดเป็นที่อยู่อาศัยทั้งขโมยที่ลักลอบเข้าไปตามเก็บที่ศพอีกก็มี เอมิลาเดินตามไปห่างๆ ที่เก็บศพเหล่านี้มีมากมายนับไม่ถ้วนอามินมีความรู้เกี่ยวกับโบราณวัตถุชนิดที่หล่อนแอบชมอยู่ในใจ นี่ฮะเขาชี้ให้หล่อนดู ที่เก็บศพของอเมเนมเฮปผู้บัญชาการทัพของพระเจ้าทัตโมสที่สามดูกำแพงพวกนี้สิคุณผลงานของท่านแม่ทัพจารึกไว้ละเอียดละออทีเดียวสงครามแห่งกาเดสและโอรอนเตสเจ้าชายแห่งกาเดสทรงปล่อยม้าให้วิ่งฝ่าเข้าไปในกองทัพอียิปต์เพื่อเป็นกลลวงแต่อเมเนมเฮปรู้กลลวงนั้นซะก่อน นี่ละมังคะ เอมิลาอุทาน ภาพแม่ทัพบนกำแพงพอสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน อีกครั้งหนึ่งท่านแม่ทัพทำความดีความชอบตอนเขาเดินทัพกลับมาจากเอเชียไมเนอร์ใกล้ยูเฟรติสอามินอธิบายอย่างขึ้นใจ ฟาโรห์ตกอยู่ในอันตรายจากฝูงช้างป่าท่านแม่ทัพเข้ากั้นกลางช่วยพระองค์ไว้ได้คุณดูที่กำแพงสิเอมิลาพิธีพระราชทานรางวัลจากฟาโรห์พวกซีเรียนเขาแสดงคารวะ ท่าทางทหารซีเรียนนี่คงจะช่างพูดนะคะหล่อนพึมพำอามินหัวเราะเออคุณช่างสังเกตภาพวาดเหมือนกันนะเนี่ย งานขุดค้นพวกนี้ยังจะมีต่อไปอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะอามิน เอมิลาหันมาถามฮะเขาตอบ งานของเรายังไม่จบ นักโบราณคดีชาติออสเตรียนยังทำงานอยู่ที่อาซาซีฟพบที่เก็บศพของอังคโฮนักโบราณคดีชาติเบลเยียมก็เริ่มทำงานในบริเวณใกล้กัน มหาวิทยาลัยชิคาโกเพิ่งจะเสร็จสิ้นการศึกษาในรอบห้าสิบปีเกี่ยวกับเมดิเนตฮาบูรายงานเกี่ยวกับพระเจ้าเซติที่หนึ่ง ผมจะรับงานร่วมกับศูนย์กลางการค้นคว้าทางโบราณคดีของอียิปต์เกี่ยวกับรายงานเรื่องวิหารเตรียมพระศพของพระเจ้ารามเซสที่สอง เรากำลังหารายละเอียดเรื่องราชโอรสธิดากับบรรดามเหสีเจ้าจอมของพระองค์จัดการเรื่องที่เก็บพระศพของพระนางยูยีพระมารดาของพระเจ้ารามเซสที่สอง ใบหน้าของอามินบอกความภาคภูมิใจ เอมิลาทอดสายตาผ่านไปยังนาซารีนแล้วรอยยิ้มก็ผุดขึ้นที่มุมปากของหล่อนแม่สาวน้อยกำลังจ้องมองบุรุษหนุ่มคนรักอย่างเทิดทูนภาพนั้นงดงามจนหล่อนต้องถอนใจ ปัญหาของอามินจะแก้ตกเพียงใดหล่อนยังสงสัย รายงานสำคัญอีกฉบับหนึ่งก็คือเรื่องที่เก็บศพของเทเจ้าหน้าที่คนสำคัญที่รับใช้พระเจ้าราเมซิสที่สอง ต่อมาถึงเมอร์เนฟทาที่บางรายงานบอกว่าฟาโรห์องค์ที่เกี่ยวข้องกันระหว่างอพยพของชนชาติยิว อามินกล่าวต่อไป ผมบอกคุณได้ว่ายังมีนักโบราณคดีฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นแม้แคนาดาและโพลิสก็ร่วมมือกันปฏิบัติงานชุดนี้เราได้สปอนเซอร์จากประเทศต่างๆเกี่ยวกับงานก่อสร้างซ่อมแซมโบราณสถานเหล่านี้ยังไงล่ะคุณ เอมิลาไม่ผิดหวังสักน้อยนิดที่หล่อนจำเป็นต้องติดตามอามินเสียเวลาอยู่ที่โบราณสถานเหล่านี้ก่อนจะมีโอกาสเดินทางไปพบชาครีอย่างที่หวังไว้ หล่อนแน่แก่ใจตนเองว่าปราศจากอามินหล่อนคงดั้นด้นมาจนถึงที่นี่ไม่ได้ ดูเหมือนว่าการเดินทางวันนั้น จะดึงเรี่ยวแรงที่มีทั้งหมดให้สูญสิ้นไป หล่อนถอนใจอย่างโล่งอกเมื่อกลับมาถึงโรงแรม ประตูห้องพักปิดสนิท มีคนเข้ามาทำความสะอาดให้แล้ว หากเอมิลาไม่ทันจะล้มตัวลงนอนอย่างใจนึกเสียงเคาะประตูถี่ๆก็ดังมาเข้าหูคนงานประจำโรงแรมนั่นเองในมือของเขามีกล่องกระดาษผูกโบสวย มีคนส่งมาให้คุณครับ เขายิ้มพลายสั่งให้มอบให้คุณกับมือทีเดียว เอมิลาขมวดคิ้วกล่องใบนั้นห่อด้วยกระดาษมันวับริบบิ้นสีแดงสดใส กุหลาบสีเดียวกันดอกเดียวก็จริงแต่กลีบยังแข็งหยดน้ำพราวกลิ่นหอมแรง อ้อ ผู้ชายฟิลลาฮีนอีกคนก็สั่งให้ผมมามอบจดหมายนี้ให้คุณด้วยเขายังอยู่ที่ถนนข้างล่างเลยครับคุณ เฟลราฮีนที่ขี่ลาผมๆมีกระชุบรรทุกกระหล่ำปลี เอมิลาตกรางวัลแล้วหล่อนจึงปิดประตู ถลามาที่หน้าต่างห้องมองลงไปยังถนนเอลบาฮันซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำไนล์ จริงดังที่คนงานบอก หล่อนเห็นเฟราฮีนบนหลังลาผอมมีกระจุกกล่ำปลีเดินเอื่อยๆไปตามถนน โกมาหล่อนพึมพำยิ้มทั้งน้ำตามือสั่นเทาขณะคลี่กระดาษออกอ่านข้อความสั้นๆลายมือโยเยที่เขียนว่า ศัตรูของคุณหนูอยู่ใกล้คุณเหลือเกินอย่ากลัวโกมาจะคอยดูแลแต่จงระวังตัวให้ดีมันหวังฆ่าคุณชาครี ข้อความใหม่ต่อมาดูจะเร่งรีบเขียนเสียจนเหลือเกินในความรู้สึกของหล่อน มิตรเก่าของคุณชาคลีคอยช่วยอยู่แล้วที่ซาฟากาขอพระผู้เป็นเจ้าอวยพรคุณหนูให้ได้พบคุณชาคลีทีเถิด กระดาษแผ่นนี้ท่านกำชับให้คุณหนูเก็บรักษาเป็นส่วนหนึ่งของความลับที่ศัตรูตามหาส่วนที่สองอยู่ที่มิตรเก่าส่วนสุดท้ายอยู่กับคุณชาครีศัตรูไม่ให้เอกสารสำคัญพร้อมกันทีเดียวเผื่อว่ามันจะฆ่าท่านสำเร็จ เอมิลาอ่านประโยคสุดท้ายด้วยน้ำตาพร่าพราย ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงพระกรุณาชาครีด้วยเถิดอย่าให้ข้อความนั้นเป็นจริงขึ้นมาเลย หล่อนเอื้อมมืออันสั่นเทาเย็นชื้นไปที่ซองสีน้ำตาลเข้มลายมือของชาครีเด่นชัดอยู่บนนั้น หล่อนต้องร้องไห้ออกมาอย่างสุดจะกลั้นไว้ได้อีกต่อไป ลายมือหวัดแกมบรรจงที่เอมิลาเห็นจนนับครั้งไม่ถ้วนจากจดหมายที่ติดต่อกันถึงแรมปี หล่อนดึงกระดาษขาวสะอาดขึ้นมาจากซองนั้นคลี่ออกด้วยใจที่สั่นระริกความลับอะไรของชาครีหนอ เปล่าเลยกระดาษแผ่นนั้นหาได้มีตัวอักษรภาษาอาหรับิกหรือแม้แต่ภาษาใดที่เอมิลาคุ้นตา กระดาษแผ่นนั้นเต็มไปด้วยภาษาที่หล่อนเห็นตามผนังกำแพงเสาศิลาวิหารพระสุริยเทพและแผ่นหินซึ่งตกทอดมาหลายพันปี ฮีโรกราฟิก หล่อนพึมพำออกไปอย่างลืมตัว ภาษาโบราณของคนยุคฟาโรห์เมื่อหลายพันปีมาแล้วนั่นเอง ชาครีความลับอะไรหนอที่ร้ายแรงจนถึงกับศัตรูหมายปองชีวิต ภาษาโบราณเหล่านี้แปลได้ใจความอย่างไร เอมิลาเก็บกระดาษสำคัญแผ่นนั้นเข้าที่ปิดผนึกก่อนจะสอดลงกระเป๋าถือ หล่อนจะรักษาเท่าชีวิต จริงสินะอักขระโบราณเหล่านี้เป็นชีวิตของชาครีทีเดียว กล่องของขวัญที่มีกุหลาบแดงดอกเดียวกลิ่นหอมแรงนั้นกระตุ้นเตือนความทรงจำบางอย่างของหล่อน ซาฮาราซิตี้กระโจมสีแดงหลังใหญ่กลางทะเลทรายเบื้องหลังกลุ่มพีระมิดแห่งกีซาทั้งสามนั่นเอง ที่ซึ่งอามินฟาเดลพาหล่อนไปชมระบำหน้าท้องภาพต่างๆเหล่านั้นทยอยเข้าสู่สมองอย่างเด่นชัด ที่นั่งชมพิเศษอามินบอกว่า จัดเฉพาะเจ้าจากคูเวตเศรษฐีน้ำมันยังไงล่ะคุณ บางครั้งท่านก็มาจากบาเรนใกล้กันมาดูนางระบำที่มีชื่อถึงที่นี่ กุหลาบแดงกระเช้าโตใบนั้นกว่าจะเหี่ยวโรยก็หลายวันเต็มที เอมิลาแก้โบแดงออกแกะกระดาษขาวมันวับอย่างระมัดระวังก็เผื่อเป็นงูพิษ หล่อนใจหายวาบโยนกล่องกระดาษใบนั้นไปมุมห้องฝากับตัวแยกจากกันไม่มีสัตว์เลื้อยคลานอย่างที่หล่อนหวาดระแวงเมื่อเหย่งเท้าเข้าไปเมียงมอง แล้วสะดุ้งสุดตัว ปืนพกสีดำมะเมื่อมขนาดของมันเล็กจิ๋วแทบจะซ่อนในฝ่ามือคนโตๆได้มิดชิด ยังกระสุนอีกกล่องซองจดหมายสีขาวแนบอยู่ก้นกล่อง มือของหล่อนเย็นเยียบเมื่อยกอาวุธร้ายแรงนั้นขึ้นลูบคลำก่อนจะวางลงข้างตัว แกะซองสีขาวออก จดหมายที่เขียนด้วยอักขระภาษาอาหรับิกหมึกดำลายมืองดงามได้จังหวะ ที่หล่อนไม่เคยเห็นมาก่อนจดหมายที่ไม่มีคำขึ้นต้นนอกจากข้อความที่ว่า จงอ่านคำอธิบายวิธีใช้มิตรผู้ซื่อสัตย์ที่แนบมานี้ให้ละเอียดเถิดเอมิลา กระสุนนั้นคงจะพอรักษาชีวิตให้รอดจากเงื้อมือศัตรูหรอกแต่จำไว้นะว่านางงามผู้สวยเป็นเลิศของข้ากระสุนนัดเดียวอาจปลิดชีวิตคนได้จงใช้สติตัดสินก่อนง้างไก กุหลาบแดงดอกเดียวอาจไม่หอมแรงเท่ากุหลาบทั้งกระเช้าที่ซาฮาราซิตี้ แต่ข้าก็ไม่เคยลืมภาพนางงามในชุดอิหร่ามขาวบริสุทธิ์ที่ท่าเรือจิตด้าเลย ได้แต่วิงวอนขอพระผู้เป็นเจ้าให้เราได้พบกันอย่าห่วงชาครีข้าผู้เป็นมิตรเก่าย่อมไม่ทอดทิ้งมิตร เราคงได้พบกันหรอกเอมิลา มือขาวบางที่จับกระดาษจดหมายสั่นระริก พระผู้เป็นเจ้า หล่อนนึกได้ในบัดดลนั้นเองที่ท่าเรือจิตด้ารถสีดำมันปราบมีทหารในเครื่องแบบเป็นผู้ขับ บุรุษผู้มีเคราคลึ้มและหนวดเป็นระเบียบเหนือริมฝีปาก ชุดพื้นเมืองและเสวียนรัดผ้าโพกขาวบางที่จางจากคนเดินถนนบอกตำแหน่งสำคัญ เก้าอี้หมู่พิเศษในกระโจมสีแดงคร่ำแห่งซาฮาราซิตี้เจ้าของกุหลาบแดงกระเช้านั้น เอมิลาฟุบหน้าลงกับฝ่ามือทั้งสองข้าง ใช่แล้วบุรุษคนเดียวกันนั่น มิตรของชาครี มิตรที่ชาครีไว้วางใจให้รักษาความลับส่วนที่สองความลับอันเปรียบเสมือนชีวิตของชาครีทีเดียว เอมิลาเผาจดหมายทั้งสองฉบับจนเป็นเถ้า หล่อนอ่านวิธีใช้ปืนง้างไกใส่ล็อกวิธีบรรจุกระสุน พ่อเคยมีปืนพกแบบนี้ พ่อสอนวิธีจดจำง่ายๆว่าอย่าหักปากกระบอกเข้าหาตัว อวัยวะส่วนหนึ่งของส่วนใดหรือวัตถุคนสิ่งของวิธีจับปืนต้องอย่างนี้นะลูก เสียงปืนกระทบกระป๋องเปล่ายังติดหูอยู่จนทุกวันนี้ กระป๋องที่พ่อซ้อมยิงชายทะเล กีฬาที่พ่อโปรดนอกเหนือจากการดำน้ำและขี่ม้า เอมิลาไม่คิดเลยว่าจะตามมาเป็นประโยชน์กับหล่อนในตอนนี้ น้ำตาซึมแล้วไหลเอ่อลงมาตามร่องแก้มอีกครั้ง ดูเหมือนพ่อจะรู้ล่วงหน้าว่าลูกสาวของพ่อจะต้องมาเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ พ่อรู้ได้อย่างไรนะ ยังขาดอีกอย่างเดียวละพ่อจ๋า เอมิลากำลังจะเป็นหมอและวิชาดำน้ำลึกที่พ่อสอนเฝ้าฝึกจนเอมิลาชำนาญนั้นจะเอาไปใช้ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่กัน ไม่มีทางเลย จบ บทที่สามสิบสอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ